เบิ่งเห็ดหนูนี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่ค่ะ เห็ดตะไคร้ เบิ่งค่ะ โอ้ สมางามแท้ค่ะพี่น้อง อยู่นำกันบ่แม่นสิสี่ดอกติค่ะ ดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งนี่ล่ะค่ะ งามคักพี่น้อง แล้วใส่ตาก่อนค่ะ โอ้ เอาสองดอกนี้ต่อค่ะ ป๊าด จั่งได้สิงามเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะค่ะ สวยมาก โอ้ จุ่มให้ดอกไข่ ป๊าด สองจุ่มนี่ไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ ท่านี้ค่ะพี่น้อง เห็ดไคร้ เห็ดตะไคร้นะคะ ดอกงามๆ เลยค่ะ เบิ่งค่ะ สวยๆ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง เป็นกีเป็นกีอยู่ค่ะพี่น้อง ยุงก็กัดพอยุงค่ะ งามคักพี่น้อง อีกกีหนึ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด งามคักงามแน่ค่ะ อีกกีหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่หมู่เพิ่นค่ะพี่น้อง ดอกงามค่ะ นี่อีกบานหนึ่งค่ะพี่น้อง ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอ้ย มางามเลย มีแต่เห็ดเขาไข่อ้อยต่อย เห็ดเขาไข่เหลืองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนึ่ง เขาไข่เหลือง มาเบิ่งเห็ดหนูค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ ดอกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ขาดกๆ แน่นๆ งามค่ะ ครับ หัวเขียว จุ่มบักใหญ่เลยค่ะ เห็ดตะไคร้ งามคักค่ะพี่น้อง นี่อีกบานหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยมาก แม่ปาดขา นี่จุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้สามดอกค่ะ เห็ดหน้าแหล่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ งามไปเลยแม่ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่เป็นจุ่มค่ะ เห็ดหน้าแหล่ อ้าว ใหญ่เลยครับพี่น้อง งามครับ ดอกนี้เห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ดหน้าแหล่คือเก่าค่ะ ทางนี้ค่ะ ตรงนี้อีกสองดอก โอ้ มื้อนี้สี่ดอกเลยค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ใส่ตากันค่ะ ใส่ตามัน โอ้ ตาเบิ่งบานนี้ค่ะพี่น้อง มีดอกใหญ่ดอกคือได้เห็ดหน้าแหล่ งามคักพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับพี่น้อง ตรงนี้ค่ะ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ กี่ๆ แล้วครับพี่น้อง กี่หน่อย ดอกงามค่ะ สองดอกครับพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดหน้าแหล่ครับพี่น้อง นี่ค่ะ จุ่มหนึ่งพี่น้อง สวยงามมากๆ นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มีแต่ดอกงามๆ ม่วงๆ เลยค่ะพี่น้อง งามคักค่ะ หมานเต็มตะกร้าเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยจ้า แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ